สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปักแรกในเดือนกรกฎาคมนี้กันนะครับ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปักแรกนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่ายกับชีวิตหรือค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ขอให้คุณนั้นมีความเชื่อได้ว่ายังมีจังหวะดีๆในช่วงปักแรกนี้ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินที่จะทำให้คุณนั้นสามารถยิ้มออกได้เลยทีเดียวที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีตุลนั้นอาจจะค่อนข้างที่จะมีงานมีสิ่งต่างๆเข้ามารวมทั้งอาจจะจับเงินจับทองได้เป็นกอบเป็นกำในบางครั้งบางคราวแต่ก็มีบางอย่างที่อาจจะยังไม่ค่อยสมปรารถนาหรือค่อนข้างที่จะไม่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นพึงพอใจมากนักอาจจะเป็นบางอย่างที่อาจจะผิดพลาดหรือไม่เป็นดั่งใจก็อาจจะทำให้ค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายบางทีอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งในที่ทำงานหรือว่างานไม่สามารถที่จะบรรลุตามที่ตัวเองนั้นตั้งอกตั้งใจหรือเป็นไปตามวัตถุประสงค์ได้รวมทั้งคนร่วมงานหรือบริวารอาจจะมีปัญหาค่อนข้างที่จะทำให้เรากังวลใจหรือกุ้มอกกุ้มใจได้เลยทีเดียวในตอนนี้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นค่อนข้างที่จะอยากที่จะประสบความสำเร็จอยากที่จะ มีฐานะทางการเงินการงานที่มั่นคงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแม้ว่าจะมีจังหวะดีๆให้จับชาวลัคนาราศีตุลมาเป็นระยะระยะก็ตามในช่วงจังหวะนี้อาจจะยังมีความเหนื่อยหน่ายหรืออาจจะยังอยากอยู่บนโลกส่วนตัวมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะชาวราศีตุลบางคนนั้นอาจจะค่อนข้างที่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้ชีวิตหรือจะไปพักผ่อนให้กับตัวเองเพื่อชาร์จแบตให้กับตัวเองก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับชาวลัคนาราศีตุลนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้คุณก็ยังมีความสุขให้กับตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวการหาสิ่งของการออกไปทานอาหารแตกต่างจากสถานที่ที่ตัวเองเคยทำก็จะสามารถที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นได้เช่นเดียวกันปัญหาตอนนี้ส่วนใหญ่ของชาวลัคนาราศีตุลน่าจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจหรือในเรื่องของความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างที่ความเห็นไม่ค่อยตรงกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ในเรื่องของความรักก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นเกิดความเครียดเกิดความกังวลใจก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกันในช่วงจังหวะเวลานี้ในช่วงปักแรกนี้คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยความกังวลใจแต่มันจะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นปัญหาอุปสรรคหรือความกังวลใจหรือข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นจะค่อยๆคลี่คลายลงโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องการเงินการทองหากชาวลัคนาราศีตุลคนใดมีความกังวลใจแน่นอนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนและตัวคุณนั้นก็จะมีโอกาสที่จะได้เดินทางพักผ่อนที่จะทำให้ตัวคุณนั้นมีกำลังใจที่จะทำงานหรือต่อสู้กับอุปสรรคขวากหนามที่เกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้ครับดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลถ้าพูดถึงการงานอาจจะมีความเบื่อหน่ายหรืออาจจะมีความ กดดันในบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้คุณกังวลใจหรือตัดสินใจอะไรไม่ได้ในช่วงแรกๆแต่ถึงเวลาแล้วก็จะเกิดการตัดสินใจหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะทำให้ความกังวลของคุณนั้นผ่อนคลายลงได้อย่างแน่นอน ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินในเรื่องของการเงินนั้นคุณยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้เป็นอย่างดีใครที่การเงินติดขัดก็จะค่อยๆคลี่คลายลงในช่วงปักแรกนี้เช่นเดียวกันแต่ก็ยังไม่พ้นที่คุณนั้นอาจจะยังมีความกังวลใจหรือยังหาทางออกไม่เจอแต่เชื่อได้ว่าไม่นานคุณจะพบกับทางออกหรือมีช่องทางที่ทำให้การเงินของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นได้เช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นหากโสดอยู่ตัวคุณนั้นช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยสนอกสนใจหรือชอบที่จะอยู่คนเดียวหรือเดินทางท่องเที่ยวให้กับตัวเองมากกว่าจึงยังไม่ค่อยที่จะให้ความสนใจกับคนที่เข้ามาสักเท่าไหร่นักอาจจะเน้นในเรื่องของการทำงานหรือการหาเงินให้กับตัวเองซะมากกว่าซึ่งตัวเองนั้นก็จะมีความพึงพออกพอใจมากกว่าที่จะมีใครมาผูกมัดช่วงนี้หรือหากใครเข้ามาช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวลัคนาราศีตุลมากนักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วต้องบอกว่าอาจจะมีความขัดแย้งมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่ก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีตุลว่าหากคุณค่อยๆคุยกันค่อยๆ ปรึกษาหารือกันรับรองได้ว่าสิ่งต่างๆที่คุณคิดสิ่งต่างๆที่คุณร่วมไม้ร่วมมือกับคู่ครองของคุณหรือคนในครอบครัวจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางคนนั้นอาจจะมีการวางแผนการมั่นหมายการแต่งงานเกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้ได้เลยทีเดียว และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปักแรกในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ